พาชมป่ายางนายายจีน เห็ดละโงกกะปลูก เห็ดตะไคร้กะปลูก เห็ดปวกกะปลูก พี่น้องค่ะ มาเลาะเบิ่งก่อน เห็นเพิ่นออกอยู่ในเฟซคือหลายแท้ อยู่บ้านยายจีนมันหึม หรือมันเป็นบ่หึมนี่มันคือบ่ออก ปีกายคือออกหลายแท้พี่น้อง ปีนี้ยังทันได้ออกโคบเลย ได้เทื่อละแกง หาเลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง ว่ามันสิมีบ่ นำโพน เก็บเห็ดพี่น้อง เก็บเห็ด ลุ้นซอยกันว่ามันสิออกบ่ อู้ ต้นยางนากะใหญ่แล้วเว้ย ลุ้นซอยกันพี่น้อง ลุ้นซอยกัน ได้แล้วดอกบิ่งหนึ่ง บักหอยเลียกินบ่เบิด ได้บิ่งหนึ่งแล้วพี่น้อง เลาะไปเบิ่งอีกก่อน ว่ามันออกอยู่ทางใด ทางใดนี่พี่น้อง ทางใด ทางใดคือบ่มี คืออึดแท้ อันหยังนั่นหมากยางติ ว่าแม่นดอกเห็ดสิฟ้อนซะนี่ สิฟ้อนใส่ซะนี่ มันออกอยู่ที่ไหนเนาะ เห็ดปลวกเอ้ย เห็ดโคนเอ้ย ออกอยู่ไสวะพี่น้อง ออกแต่อยู่ในเฟซนี่ติ ออกไปทางใดเนาะ เห็ดแดง เห็ดตะไคร้สิออกบ่วะมื้อนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันเฒ่าแล้ว มันเฒ่าแล้ว พี่น้องเอ้ย มันเฒ่าแล้ว มีสองดอก เฒ่าหรือบ่เฒ่านี่ เอาได้บ่นี่ โอ้ พอเอาได้อยู่ พอเอาได้อยู่ หาเลาะเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง หม่องละดอกสองดอก พอตื่มกันไป คือออกอึดออกอยากแท้น้อ เห็ดนี่น้อ ออกหลายๆ แน่เป็นหยังน้อ หาเลาะเบิ่งอีกก่อนพี่น้องค่ะ